เดี๋ยววันนี้ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะมา สกัดทองจากเข็มน้ำหนักประมาณ 3 ขีดนะครับเพื่อนๆนะ เข็มก็ไม่ได้ชุบ หนาอะไรมากมายนะครับ เป็นเข็มรวมๆนะครับ ตัวนี้นะ ส่วนมากจะชุบแค่ตรงช่วงปลายนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการกัดด้วยกรดไนตริกนะครับ ขั้นตอนแรกเนาะ แล้วก็พอได้เปลวทองออกมาแล้วนะครับ ผมก็จะเข้าสู่กระบวนการ ละลายทองคำนะครับ แล้วก็ตกตะกอนกลับมานะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะ ทำออกมาเป็นทองได้ไหมกับน้ำหนักแค่ 3 ขีดนะครับเพื่อนๆนะ งานนิดเดียวนะครับ งานเข็มแบบนี้ค่อนข้างทำยากนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะ เพราะว่ามันต้องกำจัดโลหะ หลายตัวอยู่นะครับนะ มีทั้งเหล็กมีทั้ง ไม่แน่ใจว่าปนอะไรมาบ้างเนาะของเราก็ไม่มี ที่ยิงเช็คด้วยนะครับนะ ถ้าใช้เป็นวิธีลอกก็สำหรับมือใหม่ไม่ต้องกัดกรดก็ได้นะครับเพื่อนๆนะนำไปลอกเลยง่ายสุดละ มันก็จะน้ำยาลอกทองนะครับ ก็จะลอกแค่ทองคำออกมาเนาะ นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับมือใหม่ๆเนี่ย งานแบบนี้ แนะนำให้ลอกนะครับนะ <laughs> ลอกดีกว่าเนาะ ได้ทองแน่นอนนะครับ แต่กัดกดไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าโลหะมันจะปนหรือเปล่านะ ถ้า ยังไม่ชำนาญนะครับ เดี๋ยวช่างเก่งทำงานยากๆอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามากัดดูว่า เปลวทองเนี่ย น้ำหนัก 3 ขีดนะครับ มันจะได้เปลวทองเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะ ไป ขั้นตอนแรกเนาะผมก็จะนำ เข็มของเรานะครับ มาใส่ในภาชนะที่เป็นพลาสติกเนาะ นี่นะครับ เราก็จะได้ เข็ม ลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ เทออกมาอย่างนี้แล้วรู้สึกเหมือนเยอะๆนะเพื่อนๆนะ รู้สึกเหมือนเยอะนะครับนะ เรามา กัดด้วยกรดไนตริกกัน ขั้นตอนแรกก็ เติมน้ำไป สักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวย้ายที่แป๊บหนึ่ง เราก็จะเติมกรดลงไป ปิดไว้ก่อน